สวัสดีครับผม วันนี้เรามาเจอหมู่แมงกะพรุนนะครับผม เยอะมากๆเลย ลอยเต็มเลยนะครับ ขาวเต็มเลยครับผม ลองซูมดูใกล้ๆนะครับ ซูมหมดแล้ว แหวกว่ายในทะเลนะครับ เยอะนะครับ หลายตัวมากเลย เป็นหมู่เป็นฝูงเลยนะครับ ขาวเต็มเลยนะครับผม นานๆจะมาเจอนะครับ นานๆจะมาเจอทีนะครับผม ไม่รู้ว่ากินได้ไม่กินได้นะครับ บางคนบอกว่ากินได้นะครับ อันนี้ผมก็ไม่เคยกินนะครับผม แต่เคยโดน สมัยเป็นเด็กนะครับ ไปเที่ยวบางแสนนี่เคยเจอ มันคันนะครับ อันนี้ไม่รู้ว่ามันจะคันเหมือนกัน ไม่ไม่รู้มีพิษไม่มีพิษนะครับผม น่าจะมีพิษเหมือนกันนะครับ น่าจะมีพิษเหมือนกันเนาะ ขาวเต็มเลยนะครับผม ขาวเต็มเลย แมงกะพรุนเยอะแยะเลยนะครับ ลอยเต็มเลยนะครับผม ย้อนแสงนิดนึงนะครับ ย้อนแสงนิดนึง ครับแมงกะพรุนมาฝาก ซูมแล้วนะครับ ซูมเต็มที่แล้ว <laughs> ซูมมากก็กลัวภาพแตกนะครับ ผ่านมาเจอพอดีนะครับ เป็นหมู่เป็นฝูงอยู่นะครับผม ก็เลยเอามาฝากนะครับ ตัวเล็กๆก็มีนะครับผม ตัวเล็กๆก็มีนะครับผม มาอาบแดดหรือเปล่า น่าจะมาอาบแดดนะครับผม แดดแรงมากเลย โอเคนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับผม สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ครับผม สวัสดีครับ